นิวเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ มีคำถามอยู่ในใจหลังจากที่ได้รับชมคลิปมาดามสายฝอและธุรกิจเงินดำค่ะ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม นะคะ ที่นิวได้มีโอกาสเข้าไปทำหน้าที่เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ค่ะว่าทำไมมันดูง่ายดายจัง เจ้าหนี้เขาใจดีขนาดนั้นเลยหรือ รวมไปถึงณปัจจุบันนี้นิวยังคงทำหน้าที่นี้อยู่อีกหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคำตอบค่ะเพื่อนๆไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนสบายดีกันทุกคน
Vem ska
สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีกันนะคะ คลิปนี้ค่ะของมาดามสายฝอและธุรกิจเงินดำนะคะ เข้า อี พี ที่สี่แล้วค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะ นิวจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการถูกเจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้นอกระบบนะคะ ในประเทศสวีเดนทำการก่อกวนแล้วก็ป่วนนะคะ ซึ่งก่อนที่นิวจะเล่าเนี่ย นิวต้องขออธิบายก่อนว่าเจ้าหนี้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบแบบผิดกฎหมายนะคะ นิวจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มเจ้าหนี้สายขาว แล้วก็กลุ่มที่สองก็คือเจ้าหนี้กลุ่มเจ้าหนี้สายดำค่ะ ซึ่งกลุ่มเจ้าหนี้สายขาวก็เหมือนอย่างที่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่สามนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าเขาอยู่เป็นค่ะ คือคุยภาษาเดียวกัน แล้วเขาก็รู้ค่ะว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย เขาก็เลยไม่ต้องการที่จะมีปัญหามากมาย ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ก็พร้อมที่ เขาก็เลยพร้อมที่จะเจรจาตกลงกันแบบแฟร์ๆนะคะ แบบว่าเป็นกลาง ก็ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะมีปัญหานะคะ ส่วนเจ้าหนี้ที่นิวให้ชื่อว่าเจ้าหนี้สายดำนะคะ คือกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยจะฟัง เขาจะเป็นกลุ่มที่ทิฐิสูง แล้วก็ไม่ต้องการที่จะเจรจานะคะ ก็เหมือนกับว่าใช้ความคิดดั้งเดิมค่ะ ก็เลยเอาเหมือนกับว่าความคิดดั้งเดิมในลักษณะที่ว่าเขาขู่ว่าเขามีแฟนของเขามีญาติเป็นทนาย แฟนของเขามีญาติเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ เขาคิดว่าเราไม่อ่าไม่ไม่อ่าไม่มีความรู้ไม่กล้าพอที่จะชนกับเขานะคะ ซึ่งสรุปแล้วนะคะ เราก็เอาหลักการตามความเป็นจริงเข้าเจรจานะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะไม่เขาจะเลือกที่ไม่ที่จะไม่เจรจานะคะ บางคนก็พร้อมที่จะเหมือนกับว่าทำสัญญาเอาสัญญาขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะไปสู้กันที่ศาลนะคะ ซึ่งบางเรื่องก็ยังอยู่ในขั้นขั้นตอนของศาลอยู่นะคะ บางเคสนะคะ ซึ่งเจ้าหนี้สายดำพวกนี้เขาไม่ยอมที่จะ ยังไงลดลดทิฐินะคะก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเคสค่ะที่ยังอยู่ในช่วงที่รอศาลตัดสินนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยประสบการณ์ที่นิวโดน เจ้าหนี้สายดำป่วนนะคะก็จะมีในลักษณะแตกต่างกันไปค่ะบางคนก็จะส่งคนมา ยังไงอะส่งคนมา ทำฟอร์มทำทีว่าจะมากู้เงินกับบริษัทเรานะคะเพื่อที่ทำการเช็คว่า ดอกเบี้ยเราแล้วก็ดอกเบี้ยคือรายละเอียดการหนังสือสัญญาของเราถูกต้องตามกฎหมายไหมแล้วก็มาเช็คว่าเรามีบริษัทที่เปิดตาม เปิดในประเทศสวีเดนถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่เราเคยพูดไปจริงหรือเปล่านะคะบางคนก็จะโทรมาค่ะโทรมาเหมือนกับว่าไม่ให้เราช่วยคนนี้ว่าคนนี้ไม่ดีเราไม่ควรที่จะช่วยแล้วก็บางเคสก็มาป่วนในลักษณะที่ว่าให้คนที่เป็นต่างชาตินะคะโทรมาทำฟอร์มว่าจะกู้แล้วปรากฏว่าก็ไม่กู้ค่ะบางครั้งก็จะจะเป็นในลักษณะที่เอาเรานะคะไปพูดในกลุ่มสังคม ไอ้กลุ่มสังคมคนไทยนะคะตามงานต่างๆค่ะซึ่ง มีเจตนาต้องการให้เรา เสียชื่อเสียงแล้วก็เสียเครดิตตรงนี้ไปนะคะซึ่ง ซึ่งวิธีวิธี ตอบโต้แล้วก็ตั้งรับของเราที่ ที่เจอ บรรดาเจ้าหนี้สายดำนะคะเข้ามาก่อกวนแล้วก็ป่วนเนี่ยคือเราทำกันง่ายๆเลยค่ะตอบโต้กันแบบง่ายๆเลยนะคะก็คือการที่เราไม่ทำอะไรเลยนะคะเราก็ไม่ให้ค่าตรงนั้นค่ะเพราะเรารู้จิตใต้สำนึกของเรานะคะเจตจำนงของเราในการ ช่วยคนไทยเนี่ยเรามีเจตนาที่ดีนะคะเราไม่ต้องการที่จะไป ทำร้ายเขาหรือทำให้เขา ขาด ขาดยังไงอะ ขาดผลประโยชน์นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องการที่จะให้มันอยู่ในความที่แฟร์กันมากขึ้นไม่ต้องการให้มีการ จัดตั้งศาลเตี้ยกันขึ้นมาแล้วเกิดโศกนาฏกรรมนะคะนิวก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นอารมณ์ซึ่งเราก็จะไม่ตามอารมณ์ของกลุ่มพวกบรรดาเจ้าหนี้สายดำกลุ่มนี้นะคะซึ่งก็ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรที่ถึงขั้น เลือดตกยางออกหรือเป็นการทำลายทรัพย์สินอะไรนะคะก็คือเพราะว่ากฎหมายที่สวีเดนค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะซึ่งเราก็ปล่อยให้พวกเขาที่เป็นกลุ่มเจ้าหนี้สายดำนะคะก็คือพูดพูดแบบวิจารณ์เราไปซึ่งเราก็ไม่แคร์ตรงนั้นค่ะเพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าถามว่านิวยังคงทำหน้าที่เป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้อยู่อีกไหมซึ่งณตอนนี้นะคะณปัจจุบันนิวไม่ได้ทำแล้วค่ะนิวไม่ได้รับเคสเพิ่มแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เราทำเพียงแค่เคสที่ตกค้างอยู่นะคะซึ่งสาเหตุนั้น เป็นเพราะอะไรนิวถึงไม่รับทำเพิ่มเติมนะคะ จากเคสที่จะเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะ นิวจะมาเปิดเผยในคลิป อี พี ต่อไปค่ะ ก็คือมาดามสายฝอกับธุรกิจเงินดำใน อี พี ที่ห้า ที่จะทำในคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็คอยรับชมพวกเราด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะนิวต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ยังไงหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ คิดว่าเป็นมีประโยชน์ แล้วก็มีข้อดีแง่คิดยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ จากช่อง Wik's Story ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ โชคดีกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ